สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ศิลวี Channel นะครับ วันนี้ก็มาทำอาหารง่ายๆนะครับ สไตล์ลาเต้อีกเช่นเคยครับ วันนี้ลาเต้มีอาหารของทั้งภาคเหนือนะครับ เป็นอาหารที่เขาเรียกว่าเป็นอาหารบ้านๆนะครับ ก็คือจิ้นหมูนึ่งนะครับ กับน้ำพริกข่านะครับ ปกติแล้วนะครับ หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินจิ้นนึ่งนะครับ จิ้นเนี่ยก็คือเนื้อนะครับ เขาจะใช้เป็นเนื้อน่องลายในการนึ่งนะครับ โดยปกติที่ทางภาคเหนือเขาทานกัน แต่ว่าวันนี้ลาเต้ก็ประยุกต์นะครับ ใช้เป็นเนื้อหมูแทนนะครับ ก็เนื้อหมูวันนี้เราได้ใช้เป็นเนื้อสันคอนะครับ เป็นเนื้อสันคอนะครับ จะใช้เป็นเนื้อสะโพกเนื้อตรงไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าเนื้อสันคอลาเต้ชอบตรงที่ว่ามันจะมีมันแทรกอยู่ด้วยนะครับ ก็ใช้เป็นเนื้อสันคอนะครับ เดี๋ยวเราจะแยกส่วนผสมนะครับ ออกเป็น2ส่วนนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของการหมักหมูก่อนที่จะนำไปนึ่งนะครับ ก็คือจะมีเนื้อหมูนะครับ สันคอหมูนะครับ แล้วก็มี ซอสปรุงรสนะครับ กับซีอิ๊วขาว อันนี้เราได้ใส่รวมกันมาแล้วนะครับ ซอสปรุงรสกับซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสน้ำมันหอยนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นอัตราส่วนไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ และส่วนที่2ก็คือจะเป็นส่วนที่ ตำน้ำพริกข่านะครับ หลักๆก็จะมีข่านะครับ ข่านี้หั่นแว่นนะครับ เดี๋ยวเราจะนำไปคั่วนะครับ ข่านะครับ กระเทียมนะครับ หอมแดงนะครับ พริกแห้งนะครับ ในอัตราส่วนของน้ำพริกข่าเนี่ยเราก็จะมีเครื่องปรุงแค่เกลือแค่นั้นนะครับ แต่ว่าบางที่ก็จะใส่กะปิแล้วแต่นะครับ แต่ว่าครัวที่เราได้เคยทานก็คือที่บ้าน ที่เคยทานทำให้ทานเนี่ยก็คือจะใส่แค่เกลือนะครับ เดี๋ยวเราจะนำส่วนผสมของน้ำพริกนะครับ ก็คือจะเป็นข่าพริกแห้งแล้วก็กระเทียมเนี่ยนำไปคั่วนะครับ คั่วเสร็จแล้วก็นำมาตำเป็นน้ำพริกข่านะครับ และส่วนด้านนี้ก็จะเป็นผักที่จะเอามานึ่งในการแกล้มนะครับ ผักเนี่ยใช้เป็นผักอะไรก็ได้ครับ แล้วแต่ชอบนะครับ แล้วก็จะมีแครอท มีเห็ด มีกะหล่ำนะครับ มีในตู้เย็นก็ ใส่นำมานึ่งให้หมดเลย แล้วก็ส่วนตรงนี้ ใบมะกรูดกับ ตะไคร้จะดูเหี่ยวๆนิดนึง เพราะว่า เราจะเก็บไว้ในตู้เย็นหลายวัน แต่ว่าตัวนี้ครับก็คือเอาไว้ปูบน ซึ้งหรือว่าภาชนะที่เราจะนึ่งหมูครับ ก็คือปูรองไว้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูขั้นตอนในการทำครับ ไม่ยุ่งยากครับ เราจะเริ่มต้นจากการหมักหมู แล้วก็ หมักหมูเนี่ย หมักหมูทิ้งไว้ประมาณสัก 15 นาที 20 นาที 30 นาที แล้วแต่มีเวลาครับ ถ้าเกิดสมมติมีเวลามากๆก็หมักไว้เลยครึ่งชั่วโมง มันก็จะเข้าเนื้อมากขึ้นนะครับ หมักหมูก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ใส่ส่วนผสมที่เตรียมไว้นะครับ เน้นพอได้ออกรสชาติครับ จะไม่ได้เน้นให้หมูมีรสชาติหนักมาก เพราะว่าถ้าเกิดหมูรสชาติจัดมากเงี้ยครับ เวลาที่ไปทานกับน้ำพริกมันจะโดดเกินไป ดังนั้นเนี่ยเราหมักหมูพอให้เขามีรสชาติเล็กน้อยนะครับ เนื้อหมูจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ แต่ว่าต้นตำรับที่เราได้เคยทานคือเขาจะหั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับ พอนึ่งเสร็จแล้วก็จะมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เอามาซอยอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราเต้ขอตัวหมักหมูก่อนนะครับ จะ มานึ่งหมูกันนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้หมักไปแล้วนะครับ ประมาณ 20 นาทีนะครับ เรียงผักลงไปก่อน วันนี้เราได้ขออนุญาตใช้เป็น หม้อนึ่งไฟฟ้านะครับ สะดวกรวดเร็วแล้วก็ไวดีนะครับ เดี๋ยวเราจะนึ่งหมูไว้นะครับ ประมาณสัก 20 นาที เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงนะครับ ถ้าเกิดหมูสุกก็ ปิดไฟได้เลย แต่ถ้าเกิดยังไม่สุกก็นึ่งต่อไปอีกนะครับ ดูผักดูอะไรด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันครับ เดี๋ยวขั้นตอนนี้เราจะนำข่าที่หั่นเป็นแว่นๆไว้นะครับ หั่นแว่นบางๆนะครับ มาคั่วนะครับ เพราะน้ำพริกข่าเนี่ยก็คือเราต้องทำให้ข่าแห้งนะครับ แต่ว่าโดยที่เราได้เคยเจอมาก็คือถ้าเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเนี่ยเขาจะเอาไปตากแดดนะครับ ให้แห้งนะครับ แต่ว่า เราไม่ได้มีเวลาก็เอามาคั่วเอานะครับ คั่วทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งข่าทั้งกระเทียม ทั้งพริกแห้งนะครับ คั่วให้แห้งๆเลยครับ เอาละครับ หลังจากที่เรา นำข่านะครับ ไปคั่วเรียบร้อยแล้วก็จะแห้งๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ พริกหอมแดงกระเทียมนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาตำน้ำพริกข่ากันนะครับ โขลกข่าให้ละเอียดก่อนนะครับ ตำมาสักพักหนึ่งข่าก็จะละเอียดประมาณนี้นะครับ แนะนำนะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าใครทำน้ำพริกข่านะครับ แนะนำให้ใช้เป็นข่าแก่นะครับ เพราะว่าเขาจะมีกลิ่น ข่าที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ จะค่อนข้างอร่อยนะครับ มันจะไม่แฉะด้วยล่ะครับ ประเด็น พอได้ ข่าแบบนี้แล้วนะครับ ก็คือเราก็เดี๋ยวเติมเกลือลงไปเลยนะครับ เกลือนี่อย่าใส่เยอะนะครับ เพราะเค็มนะครับ ใช้เป็นเกลือ เกลือป่นก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวก แต่วันนี้เราได้ใช้เป็น ดอกเกลือนะครับ เพิ่มความเค็ม เครื่องปรุงมีแค่นี้แหละครับ แค่เกลืออย่างเดียว จะใช้เป็นเครื่องปั่นก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่สะดวกในการตำนะครับ ปั่นก็จะเร็วครับ ครับเดี๋ยวใส่ พริกแห้งนะครับแล้วก็ส่วนที่เหลือลงไป เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับน้ำพริกข่านะครับง่ายๆนะครับส่วนผสมก็ไม่เยอะขั้นตอนก็ไม่เยอะด้วยนะครับ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ ใครชอบเผ็ดก็สามารถใส่พริกเพิ่มได้นะครับสีสันก็จะดูสดดูสวยงามกว่านี้อีกนะครับแต่ว่า ลาเต้เป็นคนกินเผ็ด มากๆก็ไม่ค่อยได้นะครับก็เลยใส่พริกไม่เยอะนะครับเพราะว่าข่าเองก็เผ็ดมากอยู่แล้วนะครับ ก็ได้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับน้ำพริกข่านะครับก็หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดู เนื้อหมูนึ่งกันนะครับว่าเป็นยังไงแล้วบ้างนะครับ ครับผ่านไปแล้วนะครับประมาณ15นาทีนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับว่าเป็นยังไงแล้วบ้างเนาะ โอเค ก็เริ่มสุกบ้างแล้วเป็นบางส่วนนะครับเดี๋ยวอาจจะต้องนึ่งต่อไปอีกแล้วครับเพราะว่าอยากให้มันนุ่มกว่านี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวหลังจากนี้อีกประมาณสัก15นาทีมาดูกันใหม่ครับ ก็ผ่านมาประมาณ20นาทีแล้วนะครับลาเต้ก็มาดูขอเมื่อกี้แอบใช้มีดตัดดูแล้วล่ะครับก็สุกดีทุกอันแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะไม่แดงละก็ทานได้ละอันนี้เราก็เดี๋ยวเราก็จะปิดไฟนะครับ เดี๋ยวลาเต้ไปจัดจานให้ดูนะครับว่าออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะครับ อันนี้ละครับเรียบร้อยแล้วจัดจานออกมาหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับน่าทานนะครับก็ทานคู่กับผักที่เรานึ่งไปด้วยกันนะครับ ยังไงลาเต้ขอฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปทานข้าวก่อนนะครับสวัสดีครับ